สวัสดีครับ อยู่กับผม sek เช่นเคยนะครับ วิดีโอนี้นะครับ sek จะพาเพื่อนๆนะครับ มาอยู่กับเกม Shopee Farm นะครับ พอดีว่ามีเพื่อนๆถามมาว่า Shopee Farm ช่วงนี้ทำไมถึงไม่ฟรีเลย หรือว่าเสียค่าส่ง บางทีได้ของฟรีแต่ต้องมาเสียค่าส่งอีก ทำยังไงเดี๋ยววันนี้ sek จะมาพาเพื่อนๆมาลองดูนะครับ ซึ่งวิธีการนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เอ่อ เราจะใช้ AirPay นะครับ ในการที่จะเป็นส่วนลดในค่าจัดส่งให้เรานะครับ ซึ่ง AirPay อันนี้สามารถที่จะใช้ได้หลายหลายสินค้าพร้อมกันนะครับ กรณีที่เพื่อนๆมีสินค้าในตะกร้า สามอย่าง สี่อย่าง ห้าอย่าง อย่างนี้สามารถที่จะใช้โค้ดส่วนลดในค่าจัดส่งนะครับของ AirPay เพียงแค่โค้ดเดียวนั่นเองนะครับ ซึ่งวิธีการนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆมาที่หน้าแรกแบบนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนมาที่ AirPay Wallet นะครับ ตรงนี้ แล้วก็กดเข้าไปเลยนะครับ หลังจากที่กดเข้ามานะครับ เพื่อนๆก็จะเจอหน้าของ AirPay หมวดนี้นะครับ เขาก็จะมีทั้งโค้ดส่วนลดต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโค้ดที่เตรียมใช้วันที่เก้านะครับ ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็นโค้ดรายวันนะครับ ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุด ห้าสิบ บาทนะครับ แต่อันนี้จะหมดเร็วนะครับ เพื่อนๆต้องใครที่จะใช้ก็คือต้องเตรียมของไว้ แล้วก็มารอซื้อช่วงเที่ยงคืนนะครับของวัน อืม ถ้าเกิดสายหน่อยก็จะ ก็จะหมดนะครับ ซึ่งของเราวันนี้นะครับ ที่ผมจะแนะนำก็จะเป็นอันนี้นะครับ วิธีการเข้ามากดโค้ดส่งฟรีอันนี้นะครับ ซึ่งผมก็ได้ทำการกดไปแล้วนะครับ อันนี้เขาจะบอกว่า เอ่อ ขั้นต่ำนะครับ ศูนย์บาท ซึ่งเขาจะลดให้สูงสุด สี่สิบ บาทนะครับ ซึ่งแค่นี้ก็เพียงพอนะครับ สำหรับ เอ่อ ค่าส่งนะครับ โดยเฉพาะกับเกม Shopee Farm นะครับ ซึ่งค่าส่งก็จะไม่ถึงนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆกดเก็บโค้ดตรงนี้นะครับ มาที่หน้าแรกได้เลยนะครับ แล้วเข้ามาที่ตรงคอยตรงนี้นะครับ แล้วก็กดเข้าไปที่ Shopee Farm นะครับ จากนั้นกด Play Now เลยนะครับ ซึ่งต้นไม้ที่ผมปลูกนั้นก็ปลูกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นช่วงในการเก็บผลผลิตนั่นเองนะครับ เราก็จะมาที่เก็บของรางวัลเลยนะครับ ซึ่งอันนี้ตัวล่าสุดนะครับ ผมก็จะปลูกเป็นฟันโอแซนด์วิชนะครับ เค้กคัสตาร์ด นี่นะครับ ก็กดใช้โค้ดได้เลย อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดของเขานะครับ ก็จะเป็นฟันโอแซนด์วิชนะครับ สิบสาม กรัม หก ซองนะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ตอนนี้อยู่ที่ ยี่สิบสาม บาทนะครับ แต่ของเราก็คือจะได้แบบฟรีๆนะครับ เนื่องจากเราปลูกต้นไม้นั่นเองนะครับ วิธีการนะครับ วิธีการของผมขั้นแรกนะครับ ถ้ามาอยู่หน้านี้ผมจะกดถูกใจไว้ก่อนนะครับ ถูกใจสินค้าแล้วค่อยกด เพิ่มสินค้า ไปยังรถเข็นนะครับ เพื่อบางทีถ้าเกิดเน็ตไม่ดีหรือว่ามันหลุดมันเด้งออกยังไงเดี๋ยวเราหาสินค้า เอ่อ ทีหลังเดี๋ยวมันจะลำบาก เพราะฉะนั้นบางทีถ้าเกิดเข้ามาอยู่ในหน้านี้อย่างน้อยเรากดถูกใจไว้ก็ก็จะสามารถที่จะมาหาในสินค้าที่เราถูกใจได้นั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหมวดของค่าส่งนะครับ ถ้าเรา มาดูก็อันนี้ก็จะเป็นอัตราค่าส่งเขานะครับ ก็จะประมาณ ยี่สิบสอง บาทนะครับ โอเค จากร้าน Shopee Farm นะครับ เราก็มากดตรงซื้อสินค้าเลยนะครับ อันนี้หรือจะกดที่ตะกร้าก็ก็จะลิงก์มาได้เหมือนกันนะครับ จากนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเรา กดเหลือชิ้นสินค้า เป็นชิ้นหนึ่งนะครับ แล้วตรงนี้เขาจะบอกเราว่าได้รับส่วนลด ยี่สิบสาม บาทนะครับ เท่ากับว่าเหลือที่ต้องจ่ายก็คือ ศูนย์ บาทนั่นเองนะครับ เราก็จะกดตรงคำว่าชำระเงินไปเลยนะครับ หลังจากที่เรากดเข้ามานะครับ ก็จะมาหน้านี้นะครับ หน้านี้ จะขึ้น ค่าสินค้าก็คือเราไม่ต้องเสียนะครับ แต่ว่าเราจะมาเสียค่าขนส่งนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนขนส่งนิดนึงนะครับ แถวที่ผมอยู่ก็จะเป็น Shopee Express นะครับ ที่ส่งเร็วนะครับ อันนี้เราก็จะมา เพื่อนๆสามารถเลือกเปลี่ยนได้นะครับ ว่าขนส่งไหนที่เหมาะสำหรับที่ที่เราอยู่นะครับ อาจจะแบบว่าอยู่ใกล้ขนส่ง ขนส่งจัดส่งเร็ว จัดส่งดีเพื่อนๆก็ สามารถที่จะเข้ามาเปลี่ยนได้เลยนะครับ จากนั้นราคายอดรวมทั้งหมดมันยังขึ้นเป็น ยี่สิบสอง บาทอยู่ เนื่องจากเรา ได้ค่าของฟรีก็จริง แต่เราต้องมาเสียค่าส่งนะครับ วิธีการเพื่อนๆก็ มาที่ โค้ดส่วนลด Shopee ตรงนี้นะครับ กดเข้ามาเลย แล้วเพื่อนๆก็มาเลือกใช้โค้ดส่งฟรีนะครับ ที่เราเก็บรายวันนะครับ อันนี้เราสามารถที่จะเข้ามาเก็บได้ทุกวันนะครับ ซึ่ง เพื่อนๆต้องเป็นสมาชิกของ AirPay Wallet นะครับ ก็จะสามารถใช้ได้ที่ขั้นต่ำศูนย์บาทเลยนะครับ เพื่อนๆก็กดเลือกใช้โค้ดนี้ได้เลยนะครับ อ่า หลังจากที่กดใช้โค้ดนี้นะครับ เพื่อนๆจะมาสังเกตดูว่า ค่าของ เรา ยี่สิบสาม บาทก็ถูกลดนะครับ แล้วก็ค่าจัดส่งอีก ยี่สิบสอง บาทก็ถูกลดเรียบร้อย เท่ากับว่าเราไม่ต้องเสียอะไรเลยสักบาทนะครับ สินค้าชิ้นนี้เราก็จะได้ฟรีนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ ขั้นตอนก็คือการเก็บโค้ดส่งฟรีของ AirPay รายวันนะครับ แล้วก็มาเก็บของรางวัลของ Shopee Farm นะครับ เสร็จแล้วก็มาใช้โค้ดคู่กันนะครับ ตามขั้นตอนที่ผมได้พาทำนะครับ เพื่อนๆก็ จะได้ของฟรีในราคาที่เป็นศูนย์บาทนั่นเองนะครับ ขั้นตอนนี้เพื่อนๆก็มากดสั่งสินค้าได้เลยนะครับ อ่า เท่านี้ก็ เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับสำหรับ วิธีการสั่งสินค้าจาก Shopee Farm นะครับ โดยที่ไม่ต้องเสียค่าส่งนะครับ แล้วก็ได้สินค้าฟรีนะครับ จากเกมรดน้ำต้นไม้นั่นเองนะครับ โอเค วันนี้ sek ก็หวังว่าวิดีโอของผมนะครับ จะเป็นประโยชน์กับ ท่านที่รับชมนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ ยังไงฝากติดตาม YouTube ช่องของผมด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่ามีวิดีโอ มีวิดีโออะไรใหม่ๆนะครับ ที่เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ sek ก็จะนำมาลงเพื่อที่จะเป็นความรู้ให้กับเพื่อนๆนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ sek ก็ขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับ สำหรับวิดีโอนี้ สวัสดีครับ